สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตกันต่อนะครับ กับบ้านโมเดิร์นหลังคา3 สเต็ปนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ความคืบหน้านะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 30% แล้วนะครับ ตัวบ้านยังไม่ได้มุงหลังคานะครับ ก็มาถ่ายความคืบหน้าให้ชมกันนะครับ มาดูใกล้ๆนะครับ ตัวนี้เป็นเฉียงหน้าบ้านนะครับ ตรงนี้ ตัวฝั่งนี้นะครับ ก็จะทำเป็นห้องนอนนะครับ ตรงนี้ ตัวที่จอดรถไถตรงนั้นก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ ถ่ายความคืบหน้าให้ชมกันนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ